ค่ะสำหรับในแบบฝึกหัดนี้นะคะให้นักเรียนนะคะระบายสีแผนภาพนะคะเหมือนแบบฝึกหัดที่คุณครูได้เฉลยไปแล้วนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าข้อนี้นะคะไม่มีภาพมาให้แค่นั้นเองนะคะ นักเรียนดูหน่วยด้านบนนะคะมีหน่วยเป็น ตันนะคะ ด้านล่างนะคะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะคะเสาปูนนะคะข้อที่หนึ่งเลยเนาะข้อที่หนึ่งนะคะเสาปูนหนัก สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะจะเท่ากับกี่ตันอ่าเหมือนเดิมนะคะนักเรียนดู สอง ตรงนี้นะคะ สองพัน กิโลกรัมนะคะเราตัดสอง สองพัน กิโลกรัมนะคะจะเท่ากับ สอง ตันนะคะแล้วเหลืออีกหนึ่งกิโลกรัมนะคะก็จะเป็นเศษหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ อ่าเมื่อสักครู่นี้คุณครูพูดหนึ่งหรือหนึ่งร้อยคะหนึ่งร้อยนะคะลูกอ่านะคะทีนี้เรามาดู เวลาเราระบายสีนะคะก็ใช้หลักการเดิมนะคะที่เราเคยทำนั่นเองนะคะ ให้เรานะคะลากเส้นนะคะลากเส้น อ่าระบายสีนะคะข้อนี้สองตันใช่ไหมคะนักเรียนดูเลขด้านบนนะคะ หนึ่งตันอ่าสองตันนะคะบวกกับอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็ไปอีกหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ อ่าเสร็จแล้วนักเรียนเลือกอ่านะคะเติมให้เรียบร้อยแค่นี้เองนะคะเสร็จแล้วข้อที่หนึ่งนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะ ท่อนเหล็กนะคะหนัก สามพันหกร้อย กิโลกรัมนะคะเหมือนเดิมนะคะ สามพัน แรกนะคะ สามพัน กิโลกรัมนี้นะคะจะเท่ากับ สามตันนะคะแล้วก็เหลือเศษอีก หกร้อย กิโลกรัมนะคะ หกร้อย กิโลกรัมนะคะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ระบายสีเหมือนเดิมนะคะอ่า ข้อนี้นะคะสามตันนะคะสามตันนักเรียนไปถึงเลขสามเลยอีกหกร้อยกิโลกรัมก็ลากอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะอ่าตรงนี้คือหกร้อยกิโลกรัมนะคะเสร็จแล้วง่ายมากเลยนะคะต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะรถบรรทุกมะพร้าวนะคะหนัก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะเหมือนเดิมนะคะ สามพัน สามพัน กิโลกรัมนะคะเท่ากับสาม ตันนะคะแล้วก็เหลืออีก เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ นักเรียนก็ ระบายสีนะคะเหมือนเดิมนะคะข้อนี้สามตันนักเรียนก็ดู สามตัวบนนะคะและอีกเก้าร้อยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะแต่ไม่ใช่เก้าร้อยธรรมดาเก้าร้อยห้าสิบนะคะ จึงมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะของช่อง เพราะว่าห้าสิบคือครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยากเลยอ่าเดี๋ยวหลับกันนะคะ โอเคนะคะต่อไปนะคะในข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ นะคะข้อนี้นะคะ รถบรรทุกผักนะคะหนัก สองพัน แปดร้อย กรัมอ๋อขอโทษค่ะ สองพันแปดร้อย กิโลกรัมนะคะ สองพัน กิโลกรัมตรงนี้ก็เท่ากับสองตันนะคะ แล้วแปดร้อยกิโลกรัมนะคะเราก็แยกออกมานะคะเพราะว่าแปดร้อยกิโลกรัมไม่ถึงหนึ่งตันนะคะศูนย์ครูน่ารักมากเลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ ระบายสีนะคะดูเลขข้างบนนะคะสองตัน มาที่เลขสองอีกแปดร้อยกิโลกรัมนะคะหนึ่งขีดหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะนักเรียนก็ระบายสีให้ถูกนะคะโอ้ข้อนี้ง่ายมากครูเชื่อว่าถูกทุกคนแน่นอนเย่ๆนะคะ